สวัสดีครับ กลับไปให้กับรายการ Soupper Sub ครับ หายไปนานเลยครับ เหมือนที่บอกครับ ไปประชุมต่างประเทศรวมทั้งสงกรานต์ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สอง ลิงก์ข้างล่างที่น้องเขาแปะไว้ฮะสำคัญจริงโดยเฉพาะช่วงนี้นะ เรามีทั้งของแจกฟรี เรามีทั้งโปรโมชั่นต่างๆ รวมไปถึง Open Chat ว่าอันไหนถ้าอยากเข้าร่วมกลุ่มเบรกต้องไปอยู่อันไหน อยากรู้โปรก่อนหลังต้องไปอันที่ไหน กิจกรรมเรามีอะไรบ้างเบรกมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยมันฟรีคุณไม่เสียตังค์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย follow ไว้เถอะครับ ไม่อยากให้พลาดดีวีดีไม่อยากให้พลาดพวกของแจกอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นลิงก์ข้างล่างเลยฮะน้องจะเป็นคนแปะไว้ให้เนาะ วันนี้ทำอะไรแน่นอนถ้ากลับมาก็คือต้องมาเปิดกล่องอยู่แล้ว นี่ ทีมสุดยอดว่าที่แชมป์ยูโรป้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด team set นี่ team set ไหมใช่ team set สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับหนึ่งกล่องมีหกซอง ใช่หรือเปล่า ใช่หนึ่งกล่องมีหกซองฮะซองละห้าใบ สิ่งที่ควรจะได้ในหนึ่งกล่องนะครับ สิ่งที่ควรจะได้คือหนึ่งฮิตเอาเรื่องฮิตก่อนแล้วกันฮะฮิตอาจจะเป็นลายเซ็นอาจจะเป็นลายเซ็นผ้า หรืออาจจะเป็นผ้าล้วนๆก็คือถ้าโชคร้าย ถ้าซุปโชคร้ายก็จะได้ผ้าล้วนๆ ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ลายเซ็น ถ้าโชคดีสุดๆ ก็ได้ patch autograph หรือลายเซ็นผ้าขณะเดียวกันควรจะมีการ์ด run อีกหนึ่งใบ แล้วก็ static static ป่ะใช่ static parallel อีกหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องควรจะเป็นหนึ่ง static หนึ่ง run แล้วก็หนึ่งลายเซ็นอ่ายังไม่ดูคนอื่นเบรกเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่า hit กับ run จะอยู่ในซองเดียวกันเหมือนพวกลิเวอร์พูล team set ทีมอื่นหรือเปล่าเดาว่าน่าจะใช่ ราคาครับที่ทุกคนอยากรู้ถูกไหมฮะ ขายในไทยตั้งแต่ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย เหมือนที่บอกว่าปีนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของของที่ซุปเปอร์อันเนี้ยสามารถซื้อได้ที่ทางเราเลยนะ ณวันที่ถ่ายล็อตแรกนะหมดไปแล้วอย่างรวดเร็ว เรากำลังมีล็อตสองแล้วสามเข้ามาฮะราคาจะมีแบบเปลี่ยนนิดนึงไม่เกิน ร้อย ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นลงนะครับ น่าจะขึ้นมากกว่าลงนะ anyway แต่ว่าเราสามารถหาซื้อได้ที่ทาง Soupper Sub ทุกช่องทางฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Shopee เข้ามาที่ร้านติดต่อแอดมินมาได้หมดเลย ส่วนความหวังซุปเหรอ แน่นอนต้องได้วันวันซีช่วงนี้กำลังฮอตอยู่ไปลองเปิดดูได้ไหมไปลุย มาฮะแมนยู team set จ้ะ แล้วคุณจะได้เห็น ลายเซ็นวันวันที่นี่เป็นที่แรกครับ ให้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย รับรอง คุณได้เห็นลายเซ็นวันวันดูดิ ความสุดยอดกำลังจะเกิดขึ้น ดวงต้องมาหลังสงกรานต์ ทุกท่านจะได้เห็น ให้ลายเซ็นมาก่อนดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า กลัวเป็นผ้าเกิน เชื่อไหมความเป็นจริงก็คือจะได้ผ้าไม่รัน เหมือนแช่งตัวเองไงไม่รู้เลย แต่เรา believe อันไหนหนา โอ้โห นี่หนาเต๋อเลยเห็นไหมเนี่ยผ้าแน่เลยวะ ก่อนแดม <laughs> อาจจะเป็นดัมมี่หลอกก็ได้ ใครไม่รู้โธ่ เปิดมาเจอโยโร่ก่อนเลยโยโร่ เนี่ยกลับเก้าอี้นะครับกลับเก้าอี้ โยโร่ ดาโล เซอร์ซี่พอสโคแล้วก็กระดาโชนี่เป็น insert อ่ะแยกไว้แล้วกันเผื่อคนจะได้รู้ว่า น่าจะ หนึ่งซอง insert หนึ่งใบป่ะครับ คาซามิโร่ base card แฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนนี่โหหม่งให้ได้นี่อ๋ออันนี้เป็น static นี่ static เป็นโคบี้ไมนู แล้วก็สลาตันเป็น Bonafide Baller นี่โคบี้ไมนูได้ insert static นะอ่ะเดี๋ยว แยกไว้ static มันไม่ run one per box เท่ากับ static มาแล้ว โคเรียโคเรียป่ะบรูโน่ไอ้รุ่นนี้สวยดี รุ่นนี้สวยดีอ่ะ First All อ๋อ First Old Trafford Girl รุ่นนี้สวยดีครับวิดิเชอร์รุ่นนี้สวยนะ เป็นแฟนมิน่าชอบนี้นะโอบิโอบิ ทับอ๋ออยู่คนละซองกันนะทับหนึ่งห้าศูนย์อามัด แปดสิบสามทับหนึ่งห้าศูนย์ทำไมได้สูงจังอ่ะ รันสูงจังอามัด รันมาแล้วเหลือแต่ฮิตสินะ ถ้าแบบซองพวกนี้ก็ไม่ควรจะมีอะไรแล้วสินะ อันนี้ Rashford insert Mason Mount รอยคีนแต่การ์ดสวยดีนะเนี่ยแฮร์รี่อามาสก่อนเพิ่งลงเอง แล้วก็ Rashford หนาจังผ้าหรือดัมมี่หนอ แกรี่เนวิล เดลิท ไมนูบรูโน่แล้วก็ กานาโช ซองสุดท้าย ฮิตอยู่ หน้าสุดเดี๋ยวต้องหารายการไว้นะ เราไม่ให้คนอื่นเห็นฮิตก่อน อ้าว เปิดมาเจอแวนเดอร์ซาเลยทับสองร้อยห้าสิบได้เลยเซน แวนเดอร์ซาทับสองร้อยห้าสิบสองสามสามทำไมดันสูงจังกับสองร้อยห้าสิบเลยเหรอ อ๋อมันอยู่หน้า dummy เราดันมาปิดแค่ dummy นี่ไงได้ dummy ปึกใหญ่หนึ่งอัน อันโทนี่โอนาน่าลินเดลอฟอามัด นี่จ้ะ ได้ทับ สองห้าศูนย์ เอ็ดวิน แวนเดอร์ซานี่นี่นี่ นะครับ นี่นะฮะ base card มันปึกหนึ่ง แล้วก็ตามที่เขาบอกเลยก็คือได้ static จะเป็น base insert พิเศษ แต่ว่าไม่ run นะซุปได้เป็นโคบี้ไมนูสวยดี อันนี้นะหนึ่งใบ ได้ insert ต่างๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณแปดใบครับนี่ insert ต่างๆ ได้ประมาณแปดใบ เอ่อในการ run อามัดทับหนึ่งห้าศูนย์นี่อามัดทับหนึ่งห้าศูนย์ซึ่งตอนนี้คน request ราคานี้ไม่ได้ search ราคา แต่นี่เดาว่าก็น่าประมาณร้อยหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบไม่เกินสองร้อยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ซูโชคดีได้ลายเซ็นนะ แต่ run สูงมากเลยไปได้ในส่วนของแวนเดอร์ซาสองร้อยสามสิบสามครับสองร้อยห้าสิบนี่เอ็ดวินแวนเดอร์ซาเช็คราคามาให้ก็ได้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงแปดร้อยอาจจะฟลุกได้พันหนึ่งโดยประมาณ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็ขาดทุนเล็กน้อยในส่วนของกล่องนี้ แต่เหมือนที่บอกคนถามราคาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่านี่คือกล่องแมนยู team set ที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมา ให้คะแนนสิบไว้เลยครับ ถ้าบอกว่าพี่ตั้งแต่ผมดูในประเทศไทยนี่คือกล่องที่ห่วยที่สุดเลย ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้แต่ anyway ถ้าเป็นไปได้ให้ศูนย์ที่เหลือก็ให้ตรงกลางให้อะไรไว้รวมถึงคอมเมนต์ว่าคิดไงว่าการ์ดสวยไหมการ์ดแมนยูที่มีอย่างนี้ดีไม่ดีชอบไม่ชอบอยากได้คอมเมนต์เยอะๆ รวมไปถึงอยากให้บอกว่าอยากให้เปิดกล่องประเภทไหนแต่ที่สำคัญสุด สอง เรื่องครับ อันนึงเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกับสองโซเชียลมีเดียต่างๆของเราฮะไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่มันมีทั้ง Open Chat มันมีทั้งโซเชียลมีเดียที่มีหลายแพลตฟอร์ม เพื่อต้องการบอกว่าโปรคืออันไหนของแจกเมื่อไหร่ กิจกรรมเมื่อไหร่รวมถึง Trade Day ของปีนี้อะไรก็แล้วแต่จะต้องฝากติดตามอันนี้สำคัญจริงๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ คราวหน้ามากันใหม่วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ